สิบ อันดับบริษัทพัฒนาเกมที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงวิดีโอเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ ก็คงต้องพูดถึงการวิวัฒนาการของเกมที่พัฒนาจาก ทู ดี ที่มีแต่ตัวอักษร และมีแค่สีขาวดำ จนกระทั่งวันนี้ เกมได้พัฒนาไปมากกว่าที่เราคิดมากนัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านกราฟิก และเสียง รวมไปถึงเทคโนโลยีในตอนนี้ ที่ทำให้เกมเมอร์ได้รับประสบการณ์ที่สมจริง ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเกม และผู้เล่นได้สมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าอุตสาหกรรมเกมกำลังเจริญอยู่ทุกวันนี้ เป็นเพราะเหล่าเกมเมอร์ และผู้พัฒนาที่ทำให้อุตสาหกรรมเกมแห่งนี้ มีเงินสะพัดไปกว่าหลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และนี่ก็เป็น สิบ อันดับค่ายพัฒนาที่ถูกจัดอันดับว่าร่ำรวยที่สุดในโลก จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลย เย่ อันดับ สิบ square enix บริษัท square enix จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเหล่าเกมเมอร์รู้จักกันดีว่าเป็นเจ้าของเกมซีรีส์ชื่อดังอย่าง Final Fantasy Kingdom Hearts และ Dragon Quest โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีรีส์ Final Fantasy นั้นขายได้กว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านชุดไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ นอกจากนี้แล้วยังเป็นเจ้าของเกมชื่อดังอย่าง Tomb Raider ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Eidos และมูลค่าของบริษัทแห่งนี้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ เก้า Ubisoft บริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สาม ของโลก รองจาก Activision และ EA ซึ่งก่อตั้งโดยพี่น้องกาเลมอต ผู้เป็นเจ้าของ Assassin's Creed Splinter Cell Rainbow Six Ghost Recon และบริษัทแห่งนี้มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ แปด konami บริษัทที่มีสินค้าและบริการมากมาย รวมไปถึงตู้อาร์เคดและตู้ slot machine แน่นอนว่ามี trading card game อย่างยูกิโอและศูนย์สุขภาพอีกหลายแห่ง แต่ในส่วนของเกมนั้น บริษัทแห่งนี้เป็นเจ้าของ Silent Hill Castlevania Metal Gear ทำให้ konami มีมูลค่าอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ เจ็ด Electronic Arts Electronic Arts หรือ EA ผู้เป็นเจ้าของวิดีโอเกมกีฬาหลากหลายประเภท อย่าง Madden เอ็น เอฟ แอล นอกจากนี้ยังมีเกมติดตลาดอย่าง Need for Speed Medal of Honor The Sims และ Command and Conquer ซึ่งตัวบริษัทได้เริ่มทำเกมลงฟากคอนโซลด้วย อย่าง Mass Effect ลงให้กับ Xbox และ PlayStation รวมไปถึง Star Wars Knights of the Old Republic อีกด้วย บริษัทนี้มีมูลค่าสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ อันดับ หก Namco Bandai บริษัทจากญี่ปุ่น แต่เดิมชื่อว่านัมโค ซึ่งเป็นเจ้าของเกมอาร์เคดขนาดใหญ่ ผู้เป็นเจ้าของแพ็กแมนและอีกหลายเกม จนกระทั่งมารวมตัวกับทางบันไดในปี สองพันห้า ก็สร้างเกมมีชื่อหลายเกมออกมาอย่างซีรีส์ Tekken และนารูโตะ และมูลค่าของบริษัทนี้คือ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ อันดับ ห้า Activision Blizzard Activision ร่วมกับทาง Vivendi Game ในปี สองพันแปด และกลายมาเป็น Activision Blizzard เพื่อรวมพลังขึ้นเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมเกม ซึ่งเป็นเจ้าของซีรีส์ Call of Duty Halo World of Warcraft และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ไม่น่าแปลกใจที่มูลค่าของบริษัทแห่งนี้สูงถึง สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ สี่ Sega Sega เป็นบริษัทเกมคอนโซลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งมีสัญลักษณ์บริษัทเป็นเจ้าเม่นสีฟ้า Sonic the Hedgehog อีกทั้งยังเน้นที่การร่วมมือกับบริษัทอื่น เพื่อพัฒนาเกมเป็นหลัก ทำให้บริษัทแห่งนี้มีมูลค่าสูงถึง สี่พันเก้าร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ สาม Nintendo บริษัทผู้มีประวัติยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และเป็นเจ้าของเกมมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ์ดเกม และ Video เกม และเป็นเจ้าของตัวละครระดับโลกอย่าง มาริโอ ที่มาจากเกม Super Mario Bros. และพัฒนาเครื่องเกมอย่าง Super Nintendo และ Game Boy จนถึง Wii และ Wii U เป็นเจ้าของ Mario Pokemon The Legend of Zelda และอีกมากมาย ทำให้มูลค่าบริษัทแห่งนี้สูงถึง หกพันสองร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ สอง Microsoft Studio Microsoft Studio ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสอง พร้อมกับเครื่อง Xbox ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของทาง Microsoft และเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดเกมคอนโซลได้อย่างเหลือเชื่อ นอกจากนี้พวกเขายังผลิตเกมให้กับ Windows PC และโทรศัพท์ ทำให้บริษัทแห่งนี้มีมูลค่ารวมแล้วมากถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว อันดับ หนึ่ง Sony Computer Entertainment บริษัทผู้เป็นเจ้าของสุดยอดเครื่องคอนโซล Sony PlayStation ซึ่งครองแชมป์สุดยอดเครื่องเกมในตอนนี้ อีกทั้งยังเป็นเจ้าของเกมสุดดังอย่าง God of War Gran Turismo ซึ่งแค่ สอง เกมนี้ก็ทำให้ Sony Computer Entertainment มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับบริษัทพัฒนาเกมที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผมว่าเกมเมอร์หลายคนนั้นจะต้องผ่านเกมจากทุกค่ายมาแล้วอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามชมความรู้ NOTBAD part ต่อไปด้วยนะครับ หากชอบโปรดกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ